สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ วันนี้ผมพามาพบกับรถตู้นะครับของ Mercedes-Benz นะครับเป็น V250 นะครับ Business Plus นะครับแล้วก็คันนี้จะเป็น Sprinter นะครับ 416 CDI นะครับทีนี้เรามาดูข้อแตกต่างของทั้ง 2 รุ่นกันนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มกันในส่วนของเครื่องยนต์กันก่อนเลยครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ จะเป็นขนาด 2,143 cc เท่ากันนะครับ ทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ แต่ว่าคันนี้นะครับ V250 จะได้แรงม้าอยู่ที่ 190 แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 440 นิวตันเมตรนะครับ มาพร้อมกับเกียร์ 7 จังหวะนะครับคันนี้ แล้วก็เจ้า Sprinter คันนี้นะครับสำหรับเครื่องยนต์ของ Sprinter นะครับ ก็จะอยู่ที่ 2,143 เท่ากับ V250 นะครับ แรงม้าอยู่ที่ 163 แรงม้า แรงบิด 360 นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็เกียร์ 7 จังหวะนะครับผม อันนี้ก็เป็นสเปคเครื่องยนต์ของทั้ง 2 รุ่นนะครับ สำหรับความกว้างนะครับของ V250 ก็จะอยู่ที่ 1,928 มิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้คือตัวรถนะครับ ไม่รวมกับกระจก ความยาวนะครับก็จะอยู่ที่ 5,370 มิลลิเมตรครับ แล้วก็ความสูงนะครับ ความสูงจะอยู่ที่ 1,912 มิลลิเมตร ในส่วนของ Sprinter นะครับ ความกว้างก็จะอยู่ที่ 2,020 มิลลิเมตรนะครับ อันนี้ก็ไม่รวมกระจกมองข้างเหมือนกันนะครับ ในส่วนของความยาวนะครับ จะอยู่ที่ 5,932 มิลลิเมตรนะครับ ก็ประมาณเกือบ 6 เมตรเลย ความสูงนะครับอยู่ที่ 2,708 มิลลิเมตรนะครับ ก็ตีว่า2เมตร70 ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของดีไซน์นะครับ เดี๋ยวผมพาชมคัน เล็กของเราก่อนนะครับ ก็คือด้านหน้ากระจังหน้าก็จะเป็นแบบ2ซี่ใหญ่ๆ แล้วก็มีโลโก้ดาวใหญ่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟหน้าก็จะเป็น LED Intelligent Light System นะครับ เวลาเปิดวิ่งกลางวันก็จะมีไฟ Daytime ด้วยนะครับ ในส่วนของล้อนะครับ ล้อตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ 17 นะครับ มาพร้อมกับยาง 225/55 นะครับ ดูในส่วนของภายในกันนะครับ ด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นแบบ จอแบบ MBUX แล้วนะครับ มีจอสัมผัสด้วยนะครับ มีทัช แพดให้นะครับ ในส่วนของภายในนะครับของ V250 นะครับคันนี้ก็พวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction นะครับ เหมือนรถเก๋งเลยนะครับ ขับสบายเบามากเลยนะครับ มี paddle shift ด้านหลังด้วยนะครับเกียร์ที่คอพวงมาลัยนะครับ เหมือนรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ละ นะครับ เมนูต่างๆ ก็ควบคุมได้จากตรงนี้เลย เราจะ ควบคุมในส่วนของจอเปลี่ยนวิทยุอะไรพวกนี้นะครับ เราก็สามารถทำจากพวงมาลัยได้นะครับ หรือว่าเราจะมาตรงนี้ก็ได้ครับ นี่ ก็จะเป็นจอแบบ touch screen นะครับ MBUX รุ่นใหม่ของ Mercedes-Benz นะครับ ตั้งค่าต่างๆของตัวรถตัวนี้ก็จะมีนะครับง่ายๆเลย แล้วก็เมนูแอร์นะครับ ก็ปรับจากตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเมนูลัดนะครับ เวลาเข้าหน้าจอต่างๆอย่างเงี้ยครับเนี่ย สามารถกดจากตรงนี้ได้เหมือนกัน หรือว่าจะใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ เป็นตัว touchpad นะครับ สามารถควบคุมจากตรงนี้ได้นะครับ ปรับโหมดการขับขี่นะครับ แบบ ขับแบบนุ่มนวลหรือจะขับแบบสปอร์ตก็ได้นะครับ เปิดประตูซ้ายขวานะครับ สามารถกดจากตรงนี้ได้เลยนะครับอำนวยความสะดวกให้คนนั่งด้านหลังได้นะครับ ตัวนี้ก็ในส่วนของเบาะนะครับ เบาะตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับ ก็นั่งสบายครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากจะไปเปลี่ยนเป็นหุ้มเป็นหนังก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้เรานำเข้ามาเพราะว่าเป็นออปชันของเมืองนอกนะครับ ที่สั่งมา เบาะ ประตูด้านข้างสไลด์2ฝั่งนะครับ ซ้ายขวาเป็นประตูไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวลองนั่งเบาะให้ดูนะครับ เบาะด้านหลังก็นี่ประมาณนี้เวลานั่งนะครับ จะมี ที่นั่งเนี่ยจะมีทั้งหมด6ตัวนะครับ ด้านหน้า2ตรงกลาง2แล้วก็แถวหลังอีก2นะครับ ก็จะเป็น6ที่นั่งนะครับ ด้านหลังมี ช่องแอร์นะครับ สามารถ ปรับอุณหภูมิจากตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ช่องแอร์จะอยู่ด้านข้างนะครับของที่นั่งนะครับแต่ละตำแหน่งของด้านหลังก็จะมีช่องแอร์ให้นะครับ สำหรับเวลาจะเข้าไปที่นั่งด้านหลังนะครับ ก็จะมีที่เปิดอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถยกเบาะขึ้นได้นะครับ แล้วก็เข้าไป ด้านหลัง ที่นั่งด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ เบาะตัวนี้เป็นเบาะผ้านะครับสำหรับลูกค้าบางคนก็จะชอบเหมือนกันนะอย่างผมก็ว่าเบาะผ้ามันนั่งสบายดีนะครับ แต่ว่า เวลาทำความสะอาดหรืออะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะยุ่งยากกว่าเบาะหนังนิดนึงนะครับ แต่ถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะครับ สามารถเป็นออปชันเพิ่มเติมทำเพิ่มได้ นะครับ ช่องแอร์มีให้เนาะ โอเคครับ ดีไซน์ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ได้เป็น ออปชันอะไรมากนะครับ ก็คือเน้นนั่งสบายเดินทางสะดวกสบายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนิดนึงครับ สำหรับด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้จะมี V250D นะครับ ก็คือเป็นเครื่องดีเซลนะ แล้วก็ฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายเป็นอัตโนมือนะครับ ก็คือ เปิดแล้วก็ยกขึ้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็จะมีโช้คนะครับ ไม่ได้หนักมากก็สามารถดึงขึ้นได้นะครับ พื้นที่ด้านหลังตรงนี้ก็สามารถเก็บของได้นะครับ สบายเลยเหลือพื้นที่พอสมควรสำหรับที่นั่งด้านหน้าก็คือมีครบแล้วนะครับรางตรงนี้มันก็ดันมาได้สุดประมาณนี้นะครับ ก็ยังมีพื้นที่เหลือแบบสบายๆเลยใส่กระเป๋าใส่ อุปกรณ์ในการเดินทางได้นะครับ แต่ก็ ติดนิดนึงนะครับ ผมว่าน่าจะ ใส่ฝาท้ายไฟฟ้ามาหน่อยเนาะ ประมาณนี้ครับ สำหรับ V250D ทีนี้เรามาดูคันใหญ่ของเรากันบ้างนะครับ Sprinter นะครับ ไหนๆอยู่ข้างหลังแล้วก็ดูดีไซน์ด้านหลังไปเลยแล้วกันนะครับ ด้านหลังของ Sprinter ก็จะ ใหญ่มากเลยนะครับประตูด้านหลังเนี่ยสามารถเปิด จากด้านข้างอย่างนี้นะครับเปิดออกมาแล้วก็ฝั่งนี้ก็เปิดได้นะครับ นี่มาดูพื้นที่นะครับ พื้นที่ของด้านหลังถ้าใส่เบาะเดิมๆมาตรฐานของรถเลยก็จะประมาณนี้ครับมีที่วางกระเป๋าได้นิดหน่อยนะครับไม่ได้เยอะมาก นะ แต่ลูกค้าส่วนใหญ่ซื้อไปผมก็เห็นลูกค้าแต่ง เปลี่ยนเบาะใหม่กันหมดเลยนะครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้ครับ สัญลักษณ์ 416 CDI ตรงนี้นะครับไฟท้ายใหญ่ๆกันเลย ข้างบนมีกล้องด้วยนะครับอยู่ข้างบนนู้นเป็นกล้องไว้ช่วยมองเวลาถอยหลังนะครับจะมีกล้องให้ ในส่วนของ ล้อแม็ก แม็กของ Sprinter นะครับคันใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับเราได้แม็กไซส์16แม็ก16นะครับแต่ว่าตัวยางจะแก้ม หนานิดนึงนะครับก็จะอยู่ที่ซีรีส์ยาง 235/65 นะครับตัวนี้ก็จะได้ยางขนาดใหญ่ เวลาเดินทางก็ตัวยางมันก็จะซับแรงได้ดีนะครับเวลาวิ่งเนาะ สำหรับดีไซน์ด้านหน้านะครับของ Sprinter นะครับ ก็จะเป็นโลโก้ดาวใหญ่ของ benz นะครับด้านหน้าอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็จะมี ไฟหน้านะครับแบบฮาโลเจน นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ ประตูของ Sprinter นะครับสำหรับประตูด้านหลังเนี่ยจะเป็นประตูสไลด์ ไฟฟ้าบานเดียวนะครับฝั่งนู้นจะไม่มีจะต่างจาก V Class V Class จะมี2ฝั่งนี่ ฝั่งนู้นด้วยฝั่งนี้ด้วยนะครับ ก็จะต่างกันตรงนี้นะครับ Sprinter ก็จะสูงนิดนึง ผมสูง168นะครับนี่ผมยืนในรถ สบายๆเลยยืนได้นะครับ เบาะตัวนี้ก็มีทั้งหมด14ที่นั่งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ครบ <laughs> นะครับ ตรงนี้ก็จะมีแอร์ให้นะครับสำหรับด้านหลังก็จะเป็นแอร์ตัวใหญ่เลยนะครับห้องโดยสารก็เย็นแน่นอนอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของด้านหน้านะครับ ตัวพวงมาลัยนี้ก็จะเป็น multifunction นะครับก็สามารถปรับทุกอย่างจากตัวพวงมาลัยตรงนี้ได้เลยนะครับนี่เมนูต่างๆของหน้าจอด้านนี้นะครับเห็นไหมครับเราสามารถปรับได้เลย หรือว่าเราจะใช้สัมผัสก็ได้ นะครับที่ตัวนี่หน้าจอตรงนี้ก็สัมผัสได้ นะครับปรับแอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เป็นดิจิตอลเลยนะครับสามารถปรับอุณหภูมิขึ้นลงจากตรงนี้ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ สำหรับ Sprinter นะครับ ลูกค้าหลายคนเอ๊ะเบาะแบบนี้นั่งมันไม่สบายจะทำยังไงดีก็สามารถ เปลี่ยนเบาะนะครับเบาะชุดนี้สามารถยกออกหมดเลยนะครับแล้วก็ทำใหม่ตกแต่งใหม่นะครับสามารถเปลี่ยนเป็นเบาะที่นั่ง VIP ใส่เครื่องเสียงใส่ทีวีใส่อะไรทุกอย่างได้หมด สำหรับรถคันนี้นะครับนะประมาณนี้นะครับ สำหรับ รถทั้งสองคันนี้นะครับรถตู้ของ benz ราคานะครับ4ของเจ้า V250 D Business นะครับจะอยู่ที่Business Plus ด้วยคันนี้อยู่ที่ 4,150,000 บาทนะครับแล้วก็ Sprinter นะครับ 416 CDI คันนี้นะครับอยู่ที่ 2,890,000 บาท ทำไมคันใหญ่ราคาเล็ก คันเล็กราคาใหญ่นะครับลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่ผมนะครับเบอร์ 0946515697 ครับ Line ID ไก่ benz ครับ KAIBENZ นะครับ รถแต่ละคันก็จะมีบุคลิกมีการตอบสนองลูกค้าที่ เขาเรียกว่าจุดประสงค์การใช้งานที่ต่างกันนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับเพื่อจะได้รู้ว่าเออเราเหมาะกับรถ V250 หรือว่าจะเป็น Sprinter 416 นะครับยังไงก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ